สวัสดีครับ ผมนาย Surachet เล็บขาวนะฮะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานชิ้นที่สาม ครับ ก็ก็มีเพิ่มเติมมาในเรื่องของ ใบงานย่อยครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการประยุกต์เกี่ยวกับ Canva อะไรเงี้ยครับ มีด้วยครับ แล้วก็ Figma ครับ อันนี้ก็คือหน้าปกครับ อร่อยเหยาะ นี่คืองานที่ผมไปถ่ายมา แล้วก็ทำเป็นปก ทำเป็นปก ตัวเลือกใบงานชิ้นที่สามครับ ก็ให้ดูว่า ให้ดูรายละเอียดในในงานที่ผมได้ทำทุกวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นงานเนี่ยผมก็จะใส่รายละเอียด แล้วก็วาง template ประมาณนี้ครับ ส่วน ชิ้นงานย่อยอย่างเงี้ย ผมก็ทำเป็นเพิ่มครับ จาก มีแค่สองหน้าก็เพิ่มเป็นสามเป็นเป็นชิ้นที่สามแล้วก็อีกเพิ่มอีกห้าหน้าก็มี choice ให้เลือก สามารถที่เข้าไปดูได้ครับ อันที่หนึ่งอ่ะเนี่ยรอยเหยาะครับ อันนี้ก็จะประยุกต์เกี่ยวกับ งาน ที่เป็นงานใบงานฮะชิ้นที่สามก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ เลื่อนได้ครับเลื่อนได้ แบบนี้ครับ ส่วนประยุกต์ใช้กับ Figma ยังไงก็ ผมก็ออกแบบใน Figma ครับอันนี้คือจัดวางเองก็สามารถคลิกลิงก์เพิ่มเติมเข้าไปดูได้อะไรอย่างนี้ครับ เนี่ยครับก็จะขึ้นหน้านี้มา เหมือนกันครับ แต่รอบนี้ ครับก็ มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ ก็เลือกตัวนี้ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับผม ก็เป็นรายละเอียดงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ออกแบบประมาณนี้ครับร่วมกับ Figma ก็ ย่อยที่เหลือก็เป็นพวก ร่วมงานต่างๆครับ ตรงนี้ก็คลิกดูได้ครับ ตามที่ผมได้ทำไว้ ลิงก์นี้ก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ มันก็จะเริ่มอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือวิธีทำของมัน ร้อยสาม ร้อยสามก็จะเป็นงานที่ผม พี่เลี้ยงให้ทำเป็นกราฟิกส่วนใหญ่ครับ กราฟิกทำทำที่เป็นโจทย์มอบให้ที่มันไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น งานเล็กๆน้อยๆครับ ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ